Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't.
สวัสดีครับ ผมทีมงานจาก Hunter Fish นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการมัดเบ็ดจิกกันครับ ถ้าเป็นโซนแถวระยองเขาก็จะมัดเบ็ดจิกตัวนี้ตัวเดียวครับ เห็นไหมครับ จะใส่สลิงล้วนๆแล้วก็ร้อยอย่างนี้เลยนะ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกันว่าวิธีการมัดเขามัดกันยังไง อันดับแรกเราไปดูที่เราซื้อมาก่อนนะ ก็จะมีกาวร้อน อันนี้มีดซื้อมาเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่ด้ามคันจิกนะครับ เราก็จะมี นี่เป็นแท่นจับครับ นะครับ เป็นแท่นจับเบ็ด ก็จะประมาณนี้ครับ แท่นจับ อันนี้สลิงตาชอน อันนี้ตัวมัดได้นะ ตัวร้อยได้ แล้วก็ตัวเบ็ด 3O นะครับ นี่คือตัวเบ็ด 3O ครับ แล้วก็น้ำยาเคลือบไกด์ แล้วก็ได้3สีครับ ตามใจชอบเราเลยครับ เราชอบสีไหนก็เอาสีนั้น ไปดูการทำกัน การจับตัวแผ่นวางเนี่ยครับ ต้องให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะพลาดโดนมือเราได้ เราต้องจับแล้วเราก็ปึ๊บแล้วก็บีบล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะเอาแน่นเอาอะไรขนาดไหนที่เราต้องการเลยครับ นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนะครับ นี่คือตัวลอยได้นะครับ แล้วก็แค่ใส่อย่างนี้ แล้วก็ดึงได้เลยครับ ลอยไปตามรูเลย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ สายตาไม่ค่อยดี แล้วก็เสียบเสียบเสียบเข้าไปเลยครับ ให้ปลายมันโผล่ ปลายมันโผล่ออกนะครับ แป๊บนึงนะโอเคโผล่แล้ว นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเตรียมตัวเบ็ดกันครับ เราใส่ตัวเบ็ดเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็หมุนตัวนี้ขึ้นประมาณนี้คลายออกหน่อยครับ แล้วเราก็แค่มาบิดตัวนี้ขึ้น ปั๊บแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ที่สำคัญเลยนะ สลิงตาชาง 30 ปอนด์ครับ เรากะตัวเบ็ดเราก็ได้ครับวัดจากอันเก่า วัดจากอันเก่าตัวเบ็ดเราครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ประมาณนี้ เราก็พับประมาณนี้ เราเผื่อหน่อยครับ แล้วก็เอาประมาณนี้ ครีมไม่ค่อยคม ครีมผมไม่ค่อยคมครับ ครีมผมไม่ค่อยคมครับ เราตัดได้แล้วครับประมาณนี้ เราได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับห่วงจะมีห่วงเนี่ยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวร้อยไปเลยปั๊บนี่ เนี่ยต่อไปก็จะเป็น ประมาณแบบนี้ แล้วเราก็มาวางข้าวประมาณนี้ครับเห็นไหม แล้วเราก็พัน นี่ครับเรากัดประมาณ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็หมายความว่าครึ่งหนึ่งของเหยื่อครับเราว่าเรากัดให้เบ็ดมันอยู่ประมาณไหนเราวัดเลยครับ แล้วเราก็มาใส่นี่เลย นี่ครับใส่นี่ เรากะเกลือของเราไว้ ปั่นก่อนร้อย ร้อยให้อยู่ก่อนนะแล้วเราค่อยมาจัดทรง ไปก่อนรอบนึงแล้วเราค่อยมาจัดทรงเลย โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้เลยแล้วก็ปั่น ปั่นไปครับ ครบหนึ่งรอบแล้วเหตุผลที่ผมตัดสายเกินเพราะอะไร นี่ครับเทคนิคน้อยๆครับเราย้อนกลับมานี่ครับปึ๊บม้วนกลับ แค่นี้ก็แน่นแน่นไม่รู้จะแน่นยังไงครับ นี่ครับม้วนกลับนี่ ม้วนกลับม้วนกลับ ม้วนกลับไป ม้วนกลับไปครับแล้วก็ม้วนอีกรอบนึง ม้วนอีกรอบนึง ม้วนกลับอีกรอบนึง นี่ครับ มาดูใกล้ๆกันสายเรา เห็นไหมครับสายสลิงเราก็จะประมาณนี้ที่เหลือส่วนที่เกินเราตัดออกครับ แล้วเราก็เอาสายที่เหลือเอาแบบนี้ เราเอาสายที่เหลือเนี่ยครับ มันให้ไม่ได้ล็อกนะแล้วมันกลับปุ๊บ มันกลับนี้แล้วเราก็ปั่นรอบนึงปั่นมันบางๆพอครับไม่ต้องปั่นมันแน่น แล้วยังไงนี่ครับตัดแล้วไง ส่วนที่เราตัดเราสอดเข้านี้ สอดนี้ สอดปุ๊บ สอดให้มันตึงนี้นะแล้วเราก็ดึงย้อนกลับ นี่ แค่นี้ก็แน่นแล้วครับ ที่สำคัญเลยครับมัดปลาเบ็ด ขาดไม่ได้ครับกาวร้อน กาวร้อนครับหยอด หยอดไปเลย หยอดไปครับ ดึงเรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับแล้วเราก็มาตัดสลิงตรงนี้ครับเกินเนี่ยตัดออกไปแค่นี้แล้วเราก็มาเบ็ดภาพของเรา ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เราสอดเสร็จแล้วเบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ แบบนี้เลยครับ สวยงาม สวยมาก นะครับ โอเคครับวันนี้เรามีแค่นี้ครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆหรือคลิปอะไรเดี๋ยวผมมาแนะนำครับขอบคุณที่รับชมครับฝากติดตามฝากช่องHunter Fish ด้วยนะครับ ไปดีกว่าบ๊ายบาย
No, she doesn't mind. She doesn't mind. She doesn't mind.